ใช่ไหม การไปรับขันมาแล้วชีวิตไม่ดีเลย
มีแต่เรื่องวุ่นวาย แล้วก็ตัวลูกก็แบบเจ็บหลังปวดหลังไม่มีสาเหตุเลยค่ะ
มีอาการ
ใช่ค่ะ
เอฟเฟกต์กลับมา จากการที่ไปรับรู้สึกสบายใจไหม
ไม่เลยค่ะ
แล้วทำไมถึงรับล่ะ
ก็แม่หนูบอกให้รับ
เพราะอะไรถึงรับ อยากรวย
ไม่ใช่ค่ะ
อยากดีขึ้น
ใช่
หรือว่ามีอาการอะไรเกิดขึ้นกับเรา
มีอาการค่ะ
อาการแบบไหน
แบบว่าหนักบ่า เหมือนมีใครมาเหยียบบ่า
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยต้องการอยากให้หาย
ค่ะ
และแม่ก็เลยพาไป
ใช่ค่ะ
พอรับแล้วรู้สึกว่ามันยิ่งทุกข์ลง ยิ่งทุกข์มากขึ้น
ก็ รู้สึกว่าตัวเองแบบว่าไม่ดีขึ้น
ไม่สบายใจ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยได้ติดตาม พระแม่อุมาชลบุรี
หนูดูตั้งนานแล้วค่ะ ดูแม่ออกรายการตั้งนานแล้ว
เหรอดูตั้งแต่หลายปีแล้ว
ค่ะ ใช่
แล้วเชื่อได้ยังไง ไม่คิดเหรอ เพราะว่าส่วนมากแม่จะโดนคนว่าร้าย มันมีสองฝั่งเนาะ
ใช่ หนูเข้าใจ แต่ว่าหนูศึกษามาเยอะค่ะ
เออ อืม
หนูดูยูทูบทุกวันเลย
เหรอ
ใช่
ดูยูทูบของแม่เหรอ
ใช่
แล้วทำไมถึงดูอันไหนแล้วที่ทำให้เรารู้สึกแบบต้องมาละ
ก็ดูเนี่ยค่ะ ช่วงที่เขามาหาแม่ แล้วก็ช่วงไหว้ครู
อืม
งานไหว้ครู
อ๋อ แล้วก็ดูหลายๆคลิป
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีความศรัทธา
ใช่
ว่าต้องมานะ
ใช่
แล้วการที่ได้ดูเนี่ยมันมีทั้งคลิปเปิดองค์ แล้วก็การเปิดองค์นี้เรารู้สึกยังไงกับการดูคลิปเปิดองค์ได้ดูไหม
หนูดู
รู้สึกยังไงกับการดูคลิปนั้น
ก็รู้สึกว่าแบบ ก็รู้สึกว่าแบบแม่ช่วยคนน่ะค่ะ
เออ
อืม
ว่ามันเป็นการพลังงานไม่ได้บ้าใช่เปล่า
ใช่
แล้วก็การที่คลิปที่เรียกว่าสอนธรรมล่ะ ฟังแล้วรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่าไม่เหมือนที่อื่นน่ะค่ะ
รู้สึกว่าไม่เหมือนที่อื่น
ใช่
ให้ธรรมะ ให้การปฏิบัติ
ใช่
ใช่ไหม
ให้แสงสว่างอะค่ะ
เข้าใจอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
สาธุนะ ที่เปิดใจแล้วก็การที่ศรัทธาจริงๆแล้วถึงจะมาถึงกันได้นะ วันนี้แม่ก็จะให้คำแนะนำในสิ่งที่เราตั้งใจมา แล้วก็มีศรัทธาในการบูชาดอกไม้พวงมาลัยต่างๆ ด้วยใจนะ
ค่ะ
อันนี้ก็สาธุจริงๆ
<chuckles>
อ่ะ